เงยหน้าขึ้น ยังกับปู โอ้ปาดโทษ
ห้าเจ็ดแตกตึม
ห้าเจ็ดนะคะ
นาน บ่
นี่ถ้าได้ถล่มเอาให้หมดเลย
อายะเลยป่ะปู
ห้าเจ็ดนั่นน่ะ
บ่เว้าหลาย
เห็นบ่
เบิ่งเอารถพี่น้อง
อืม
ห้าเจ็ดยี่สิบกว่าใบ
โอ้ แม่นเบิดอ้อยต้อยตัวนี้
คือ คือให้ล่างเม็ดเดียวเท่านั้นห้าเจ็ด
เออ
อืม
เนาะครับเนาะ แอดมินก็รุ่นว่าบุญสิมาบ่
อ่า
หมู่บ้านนี่เนาะแต่ว่าเข้าล่างคือบ่ได้กลับจักเม็ดเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแม่นแม่น อืม
สำหรับปูห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดเม็ดเดียววิ่งห้ากับเจ็ด
ค่ะ ให้แบบเค็งๆเลย
ครับผม
อืม
อืม
เนี่ยมันเข่ามันกับเข่าหักแท้ได้
อืม
บาดนี้กับว่าท่านใดดีดอกเพราะว่า
จ้าปู
ก็ยังบ่ท่านได้คิดท่านใดนี่ที่บ่ท่านคำนวณมีตั้งแต่
อืม
เฮ็ดเขาเข้า
เลข ก็คำนวณไปนะมันก็จักสิผิดสิถูกผู้ก็คำนวณตามตามบวกลบคูณหาร เท่านี้ สองคู่
โอ้
รอตัดสินของสุดท้าย เม็ดเดียว
อืมคือเก่า
<laughs> ตัดสินของสุดท้ายแบบว่าหันละเม็ดเดียว
อืม
อ่า ได้จักที่บัดนี้
เออมามาจังสี่
นี่สองหาง
แค่นี้
จักสิบนที่ล่างผู้ก็ได้คำนวณได้จังซี่
อืม
บนล่างมีเท่านี้
โอ้ โอ้ ให้คักเนาะบางเรื่องหั่นห้าเจ็ดล่าง
บุญเฮาเพิ่นบ่มี
อืมโค้งสุดท้าย
มีแต่ เอฟ ซี ได้ใครอยู่
อืมบ่ได้หลายหางดอก
ก็แบ่งปันกันไปละพ่ออืม
บุญไผมันเนาะ
อ่า
ถ้ามันเพิ่นว่า
ผู้ผู้เบิ่งกับเบิ่งดิ ผู้ผู้บ่เอากับบ่เอาผู้เอาก็มีคือกันพูด
ซำ เออ เบิ่งซื่อๆลางคน
เออ
ซ้ำใบไม้หล่นลงมาไผรับได้ก็จังว่าบุญเขาว่า
อืม
อันนี้คืออันเงินเทวดาตกลงมาไป
โอ้ โอ้สัจธรรมสัจธรรมทำใจได้พี่น้อง
ครับผม แม่นอยู่
เออ
เออบุญ
สายบุญเด้สายบุญหลายเด้มื้อนี้
บุญไผบุญมั่นเด้เพิ่นว่าเนาะ
เออ
เออ
อ่าผู้ใดก็ได้ไปผู้บ่ได้ก็เห็นอยู่ก็ซื้อไว้เนาะพ่อเนาะ
อืม
คือผมเนี่ยขับรถให้ประจำเอาแม่
โอ้
โอ
ลงคลิปลงคลิปลงค้ลิป
เอาให้แม่ ไปซื้อซี่เกียรติปูน
โอ้
โอ้นั่น
โอ้ขับรถให้ปู่
โอ้ย
ใบไม้เหียบ่ถือก็แล้วว่ะ
เพราะ
ตรง
<laughs>
ว่า
บ่ถือครับปู่
นั่นก็ได้สังเกตได้หกศูนย์กับเจ็ดศูนย์
เนี่ย
โอ
ครับปู่
้
เออสองหาง
เงาบอกมันมาได้ว่าจะดอกผมว่า
อืม
สองหางเท่านั้นเนาะสำหรับเบื้องต้น
อ่าต่องวด
อ่า ตองวดปูห้าเจ็ดแปด มีสองหางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ
คันแม่นหนังกับแม่นหนังตัวอย่างนะ
โอ้
อ่า
อ่าหนังตัวอย่าง
อ่าบ่บ่เป็นของแท้
บาเดลอก โค้งทุดท้ายตัดสินคู่เดียว
แม่นคือคือคือที่แล้ว
คือวังหันล่ะ
อ
อืมื
ม
เอา ตอนตอนนี้ก็มันกับมาแตกแล้วรับสายบ่หวัดบ่ไหว
โอ้
อ่าสนั่นเลยพี่น้อง
เออสายบุญกำลังเดินทางกลับ
หมอย
คือ
เมื่อกี้นี่
ล่างเม็ดเดียวผู้ให้ว่าคือล่างเท่านั้น
อ่า อ่า
เนาะแต่ก็บ่รุ่นล้อรุ่นบนว่าหั่นเนาะ
เออ
แต่ว่าก็บ่มากกับเขาเนาะ เพราะว่า
ร่างกับเขาตรงนี่แหละมาให้ห้าเจ็ดนะคะ
ครับตรงเลย ล่างก็เป็นล่างได้พี่น้อง
สดเด้อสดเด้อ
อืมอ่า
เอ่อสำหรับวันนี้เบื้องต้น
อะไรอย่างวะ
อ่า
เบื้องต้นก็คือหกศูนย์
ตัวอย่าง
เจ็ดศูนย์
อ่า
เนาะ
อืม
มันก็เข่าก็เข่าแน่แน่มันเข่าก็ได้
อื
มีการบอกว่าหนัง
ม
ห้าเจ็ด
ตัวอย่างพร้อมเลย
ล่างตรงๆไม่ต้องกลับแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ค่ะ
เมื่อไรลงคลิปนั่น
อืม
วิ่งห้ากับเจ็ด
ครับ
อืม เอ้ยมันเป็นจับว่างเลยนะ
เออ จังบ่บัดนี้เต้
ดังฮอดประเทศเกาหลีฮอดเมืองนอกคนเดียวนี่ ดังข้างเดียวในปัวห้าเจ็ดแปด
อืม
คันปล่อยลงไปเดียวในคู่เดียวนั่นล่ะ ซื้อบ่ได้
อืม
อืม
ซื้อแล้วก็เอาคืนคือเก่า
อ่ะ
อืม
เออ
ก็เลยบ่ทันได้อันนั้น
เอาเนาะ
รอโค้งสุดท้าย
เห็นหนังตัวอย่างก่อนพี่
อ่าดังตัวอย่างไปสักก่อนเนาะพี่น้องเด้อผู้ใดที่
เออเออเออหมด
ติดตามอยู่ก็รอ
สาธุเออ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 สาธุ
วดสา
เออ
มีลูกเล่นบ่เนาะปู
เออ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 งวดหน้างวดหน้ารวยรวย
อ่าสายสายใหม่เลย
อืม
ได้อยู่มืออื่นจังเอา
เออ
เออเออเออมืออื่นจังเอา
ฟังไว้เด้อพี่น้องเด้อ นั่นเอาอีกแล้ว
เออจัง
ฮัลโหล
งาเลยพี่น้องเอ้ยงานเลย
มันขนาดสาย
เออ
เออจันทสาโรจันทสาโรื
อืม อ ม
ชะ เออเออมันเป็นฉายาของพระ
ครับผม
เออฉายาฉายา
แทนนามสกุล บอกแน่ละเอียด
เออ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 
เม็ดเดียว
อืม
เฮ้ยนายอินว่าซั่นไปซื้อลอตเตอรี่ว่าซั่นฟ้าดันไปเอาสี่เจ็ด
<laughs> เออ
ได้กดบานี่ได้กดแล้วบานี่
โอ้สำเร็จแล้ว
อ๋อ
อันเสียวเห็นปุ่นไทยเห็นเอามาลง
ครับผม
อ่า
อ๋อ
นี่ละบักห้าเจ็ดนี่ละกุฏิห้า
เนี่ย
อ๋อ
เจ็ด
อ๋อ
เออ กุดเนาะกุดอ่าบ้านเลขที่ห้าเจ็ดซะ
เออ กุฏิห้าเจ็ด
อ๋อซื้อ
อ่า
ราคาแสนกว่า
โอ
เฮ้ยเอาสิจ้ะ
แสนแส้น
เอ่อห้าเจ็ดแปดจ้ะ
อ๋อ
เออเอา ปู่ห้าเจ็ดแปด
แมนแมนแมน
เอ
เนาะ
เออ
อนะฮะ
ออกฉายาปูอีกแล้วเนาะห้าเจ็ดแปดเนาะ
เออออกห้าเจ็ดแปดแล้วรวดเนาะ
งวดงวดนี้ก็ คือสิได้อีกคู่เดียว
ครับผม
แต่ว่าปูบ่ทันได้ปล่อยมืออื่นมือฮื้อจังได้ปล่อยให้
อ่า
เอฟ ซี ปู
อืม
ไปหาซื้อลอตเตอรี่ให้มันพอแล้วก่อนจังปล่อย
โอ
บ่ต้องซื้อบ่ได้
อืม
้
จังที่รถเว้าจังที่รถ
ไม่กกระซิบเออ
อืม
ว่าหันพากันเอาบ่ล่ะห้าเจ็ด
โอ้ยปูเอ้ย
เออ
กระสิคว้างวันนี้ล่ะปู
เออ
แสดงว่ามีมาอยู่นี่ดิ
อันปล่อยออกไปมันดังแล้ว
ได้แล้ว
แต่ว่าบ่ทันได้ปล่อยแ
นี่
โอ
สดงว่ามีมาแล้ว
้ มีมาแล้ว
โอ
อ่า
้
ต้องงัดปูซะ
เดี๋ยว ต้องล้างกล่องซะแล้ว
จิ้มจิ้ม จิ้ม
เออต้องล้างกล่องซะแล้ว
ต้องนวดฉันแล้วเหรอมาให้เอง
เออต้องล้างกล่องซะแล้วเพราะว่าแสดงว่ามี
วิ่งมันก็ไปเนี่ยบอกให้วิ่งห้ากับเจ็ดล่างเนี่ยมันก็ไปเบิด
ป้าเบิ
ครับผม
วิ่งคู่เลย
ดให้แล้วอื
อืม
งวดนี้ก็จะบอกให้วิ่งคู่อีกคือเขา
อ
เออ
โอื
ม
มันใจ้ไปนั่นแหละ
อืม
ว่าแม่นนี่หรอกว่าตามความจริงเลขก็ตืออีก
อืม
อืม
งวดนี้ แต่ว่าที่บ่ทันได้ปล่อย
อืม อ
อืม
<laughs> เอาลอตเตอรี่เอาพ่อๆซะกัน
ืม อืม
คันปล่อยไปแล้วมันอันนั้น
อืม
มันซื้อบ่ได้ เลขแท้ๆเลขผู้ห้าเจ็ดแปดคู่เดียวอย่างนี้เขาไม่ย่านเนี่ย
อ่า
อืม
เลขคู่เดียวนี่เขาย่านเนี่ย
อื
ย่านแล้วเนาะ
ม
อยากจะได้สิบคู่ให้เจ้ามือได้กินในแม่จะเก่า
อืม
<laughs>
อืม
เอาแขนครับโคตรเลย
อืม เอาตามนั้นเด้อพี่น้องพิจารณาเบิ่ง
อ่า
เนาะ
เอาไปก่อนก็คือ
อ่า
ศูนย์หกประมาณ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนังตัวอย่าง
อ่าหนังตัวอย่าง
กูว่าพิจารณาไปก่อน
เป็นหนังหลอกหรือว่าหนังแท้ก็บ่จัก
เออหนัง
พี่น้องบ่แน่เด้อคงสุดท้ายอาจสิวงกลมตัวใดตัวหนึ่ง
เออ
เออบ่แน่แล้วเนาะ
กลับคืนมากกันได้เด้อเจ๊
มือเอื้อนเข้าไประว่าง
อืม
ไปเอาเงิน
เบ้ยรับทรัพย์ก่อนตัว
แลกเอาที่ธนาคารบ่
เบ้ยเอาลอตเตอรี่ไปขึ้น
มาเนี่ยก็
ลอต
ลอตเตอรี่
คือลอตเตอรี่นะปัว
ฮะ
ไปขึ้นลอตเตอรี่บ่ปู่
ครับ
ลอตเตอรี่
เบ้ยมีเท่าไหร่
มาเนี่ยก็ ไปรับเงินน้ำจอเฟอร์นิเจอร์ปฏิถวายอีกต่างหากอ่า
เบ้ ยพี่น้องเอ้ย
ถือเก้าถือห้าเจ็ดนะ
อ่า อ่า
อื
ว้ายลูกศิษย์ลูกหาปู่คนหลายเลย
ม อ่าลูกศิษย์หลาย
บ่ถือกินไหนเนาะเขียนใส่กระดาษบางอย่างถิ่มใส่หน้า
โทรมาบอก
บ่ถือ
อืม
แล้ว
อย่าไปหาเด้อว่าซั่น
ไปรับเงินเด้อมื้ออื่นเด้อยี่สิบเอ็ดโอ้ยวันที่ยี่สิบเอ็ดเพิ่นว่ายี่สิบเอ็ดจังไป
อืม
อืม
เพิ่ม
มื้อนี้สิบเก้าโอ้
เก้า
เออ
สิบแปด
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดพูดแล้ววันจันทร์วันจันทร์
ยี่สิบเอ็ดจัง เออวันจันทร์จังไป
ธนาคารจะไปจะเปิด
อืม ก็ไปหาซื้อตองวดความพอดี
เสาร์อาทิตย์
เออ
เออซื้อลอตเตอรี่ต่อ
เมื่อคืนนี่ก็มา มาฮ้อนพี่ฮ้อนกุดพี่
อืม
จอบ่
จอเฟอร์นิเจอร์มันถวายอยู่นี่พระหนึ่งไปเอาอยู่พุ่นอีก
อืม
<laughs>
เออ
อยากให้ไปร้าน
โอ้ยไปดึกลายได้คนดึกลายได้คู่เดียวนึงเนาะ
อื ม
เราอยากไปให้ไปร้านประจำไปเหยียบร้าน
อืม
อืม
ก็เอา
อืม
นี่กันยังมาว่าท่านในเบิดเจ้านี่
ถ้าไปขายของ
อืม
ใส่กับเพิ่นเบิดเลย
ดังคักแล้วพูดกัน
เออ
เออ
ดังคักแล้วนะคะ
ตาม
บรรยากาศ
นั่น
อ่า
ไล่ล่าที่มาอยู่นี่
ต่อหมดมาแล้วศูนย์หกกับ ศูนย์เจ็ดประมาณ
หกศูนย์เจ็ดศูนย์
ก็
หกศูนย์เจ็ดศูนย์พิจารณาก่อน
มันก็ว่าง่ายก็คือบารมีเนาะ
อืม
อืม
บุญบารมี
ฝันไปปูฝันไป
อืมเมื่อ
อ่า
ฝันฝันบ่ฝันบ่
คืนฝันบ่เมื่อคืน บ่ได้
เมื่อคืนนี่
<laughs>
อ๋อเดี๋ยวนอนอยู่อ่ะ
เบิ่งเด้อคืนความฝันของ
เออ
อ่าขึ้นให้
เมื่อคืนนี่
เอฟซี เด้อปู
เอาฝันให้ เอฟ ซี หน่อยนะปู
อืม
เมื่อคืน
จะได้เลขวิ่ง
วัน
ผ่าตัว
สูบผมสูบยาได้อยู่
เมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ ไปจับป่าจับ
กำลังใส่กันกับเพิ่น
คือว่าได้จับป่ามันได้ป่าเนี่ยป่าหลายหลายแต่ว่า
ของผมมันได้หาเจ็ดผมไปตัดออก
ได้ปลา
เลขก็สิถืออีกแล้ว
ได้ปลาบ่ปู
อ่าอ่าว่าหันกับฝันว่าไปเก็บเห็ดเนาะ
เออแม่นแม่น
ครับผมแมนแมน
มาไปบ้านไปเก็บเห็ด
แม่นแม่น
แมนปู
เจ็ดห้าเจ็ดหกบ่ขึ้นว่าอยู่แม่นบ่ล่ะอ่าเก็บเห็ดเจ็ดหกอ่า
เออเจ็ดเฮ็ดเออเจ็ดหก
เจ็ดห้า
เออ
อ๋อ
เจ็ดหกเนาะอ่าฝันว่าไปเก็บเห็ด
เออเจ็ดห้าเจ็ดหก โอ
บ้านนี้มาเที่ยงมือทุกท้ายฝันว่าเขาเอาซีนมาต้อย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 เป็นซีนตับกับซ้อยไม่เสียบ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 
้ อืม
จุ่มน้ำเทียน้ำนี่ก็ใส่หนุ่มโอ้ยปากแดงจึงเครื่องเครื่องแล้วเลขกันว่า
บู๊ ย ครับผม
เออมันก็จะเอาไปเชียงบัดนี้เชียงห้าเจ็ดเนี่ย ได้หน่อยมาขี่ได้ดอกเอิกว่าท่านเป็นได้ละปูว่าท่านแล้วมันที่ถือเลขตลอดแม่นบ่ว่าท่านออกมาก็แม่นอีหลีขี่ใต้หน้าเอิก
อืม อืม
ขี่ใส่หน้าเอิกเลย
ถือเลขเลขห้าเจ็ดน่ะก็จะเอาไปเชียง
อืม
อืม
บัดนี้มีผู้ทั้งเชียงฟันว่าเจ้าที่อยู่นะมาบอกห้าเจ็ดแดงจึงครึ่งอยู่ท่านปูว่าท่านออกแน่นอนละปูว่าท่าน
โอ้ฝันตรงกันอีก
ดังแน่ละงวดเดียวว่าท่านโอ้ยออกมาอีหลีมันห้าเจ็ดเนาะพวกกลับพร้อมเนาะนี่
อืม
อืมแม่นผู้เขียนให้อยู่
มันอันตัวบานนี่
เออ
อ่า
มันตรงกับอีสองน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าให้เพิ่นเห็นด้วย
อืม
<laughs> อีสองน้ำเฮ็ดเส้น
แต่ว่าปู่ฝันว่าเห็นป่าบ่เมื่อคืนนี่
เดี๋ยวสิ่งตาเพิ่น
ฟันว่าได้ได้ปลาได้กินปลาปลาหลายหลายงูเนี่ยเพราะว่าเลขมันที่เข้าอีกแล้วฟันแบบนี้
อืมคือ
คือ
อืม
ตองหวัดเด้อนี่พี่น้อง
อีกแล้ว
เอฟ ซีป่า
คืนนี่ฟันว่าได้ปลาหลาย
ค่ะ
น่าสิบ่มีเจ็ดมีแปดเลยบ่ปู่
อืม
ประมาณนี้ละอ่านเบิ่งก็คือรอเบิ่งโค้งสุดท้ายก่อน
อ
ว่าเลขืมันอาจจะมีแม่นางบัน
ม แม่นหยังอีกล่ะ
โจเฟอร์นิเจอร์
เออ
แม่นางมาร้านผมเด้อปู
<laughs>
วันจันทร์บอกเพิ่น
เออ
มาร้านร้านผมแน่ครับ <laughs>
เอ
เออ
อ เออ
วันจันทร์บอกเพิ่นวันจันทร์
อืม
เล่าโทษมาบอกแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดมารับเงินเลยท่าน
เออสายบุญ
อ่า
โอ้ยี่สิบเอ็ดกับวันจันทร์เลย
เออ
เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังรอกัน
มามาพ่อพ่อ มาร้านผม
อ่าค่ะ
เนาะสำหรับอ่าแนวทางปูห้าเจ็ดแปด
บ่ท่าน อ๋ อ
เอาละ
เฟอร์นิเจอร์เนี่ยเอามาถวายพี่นั่งแต่แจ้
อ่า โอ้ยตู้ติดตู้
ยี่สิบเอ็ดเออเอาวันจันทร์
อืม
เอาตามนั้นนะพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งเนาะที่ตามเหมือนกันแล้วปูเพิ่นตี
เชียดฮอดเชียดฮอดมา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 
อันด้านไฮดอกเนาะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
เออ
เอาครับเนาะอันนี้ก็คืออ่าหลังออกจากอ่าปู่ห้าเจ็ดแปดมาเนาะแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กันด้วยครับเด้อเดี๋ยวผู้ใดสนใจหรือว่าอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาทางช่องเนาะครับเนาะเพราะว่าปู่บ่อนุญาตให้ลงคลิปเนาะเพราะว่าย่าน เอฟ ซี เพิ่นสายบุญเพิ่นอ่าหาซื้อบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะที่สำคัญสลากกินแบ่งยังบ่ทันมาขายพี่น้องเด้อเอาติดต่อเข้ามาครับผมเนาะเพื่อได้แนวทางเด็ดๆฝากพ่อแม่พี่น้องขอขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมรับฟังนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ